ขึ้นชื่อว่าดาราระดับ Hollywo แล้ว นอกจากฝีมือด้านการแสดงที่ไม่ธรรมดาแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ธรรมดาเป็นเงาตามตัวของพวกเขาเลยนั่นก็คือ ค่าตัวในการแสดงหนังแต่ละเรื่อง ซึ่งการที่จะได้พวกเขาเข้ามาแสดงในหนังนั้น บางทีอาจจะต้องจ่ายเงินกันไปถึงหลักล้านเลยก็มี ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เลย ที่ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเหล่านี้มักจะได้รับบทเด่นๆอยู่เสมอ แต่สิ่งที่เราพูดมานั้นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไปซะหมด เพราะว่ามันก็ยังมีหนังอีกจำนวนไม่น้อย ที่พวกเขาได้เลือกเอานักแสดงเหล่านี้มาเป็นเพียงแค่ตัวประกอบของเรื่อง หรือทำให้โผล่ออกมาเพียงไม่กี่ฉากเท่านั้น และนั่นเองจึงทำให้ครั้งนี้ เราจะขอพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของ 5 ดาราดัง ที่โผล่มาเป็นแค่แขกรับเชิญในหนังกัน ซึ่งจะเป็นหนังเรื่องอะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Glengarry Glen Ross ภาพยนตร์ที่เล่าถึงเรื่องราวบริษัทอสังหาแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยบรรดาเหล่าเซลแมนที่หมดไฟในการทำงาน แต่แล้วทุกๆอย่างในบริษัทก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อจู่ๆก็มีเรื่องให้บรรดาเหล่าคนหมดไฟเหล่านั้น ต้องกระตุ้นทำยอดอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องนี้เต็มไปด้วยนักแสดงระดับแถวหน้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นอันปาชิโน อลันอาร์กิน ควินสเปซี่ แต่ทว่าคนที่มาขโมยซีนของเรื่องนี้ในช่วงตอนต้นก็กลับเป็นนักแสดงอย่างอเล็กซ์ บอลวิน ซึ่งเขาคนนี้มารับบทเป็นเซลแมนหนุ่ม ที่ถูกเชิญให้มาพูดเพื่อปลุกไฟบรรดาเหล่าซูเปอร์เซลรุ่นเก่าให้กลับมามีแรงขึ้นอีกครั้ง ซึ่งถ้าหากนับแล้วการโผล่มาของอเล็กซ์ บอลวินในหนังเรื่องนี้มีเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้น แต่ทว่ามันกลับเป็น 8 นาทีอันทรงพลังที่สะกดทุกๆคนได้อย่างอยู่หมัด ซึ่งสาเหตุที่เขาทำแบบนั้นได้ก็เพราะตัวของเขาใช้เวลาเตรียมกับฉากนี้นานถึง 3 วัน และหลังจากที่หมดฉากนี้ไป เขาก็ไม่ปรากฏตัวในฉากไหนอีกเลย แต่เขาก็ได้เงินจากการแสดงไปมากถึง 250,000 เหรียญ Mission Impossible คืออีกหนึ่งแฟรนไชส์สายลับที่น่าจะกลายเป็นที่รู้จักของคนหลายๆคนทั่วโลก เนื่องมาจากภารกิจสุดลุ้นระทึกที่เกิดขึ้นในแต่ละภาค โดยหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่านอกจากพระเอกหลักของเราอย่างทอมครูซ เรื่องนี้ก็มีตัวละครที่เป็นขาประจำของเรื่องอยู่อีกมากมายหลายตัว และหนึ่งในนั้นก็คือวิงแลมส์ชายผิวดำที่รับบทเป็นลูเทอร์สติกเคลซึ่งเป็นมือแฮกเกอร์ประจำกลุ่ม แต่ทว่าตั้งแต่เริ่มต้นของภาค Ghost Protocol เราจะไม่พบตัวละครตัวนี้อยู่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครหลักในเนื้อเรื่องมาอย่างยาวนาน จนพอกระทั่งใกล้ๆจะจบเรื่อง เราถึงจะได้มาเห็นตัวของวิงแลมส์อีกครั้ง ในฉากที่เขานั่งคุยกับทอมครูซก่อนจะจบเรื่อง ซึ่งการปรากฏตัวแบบเฉียวๆเพียงแค่1นาทีนี้เอง ที่ทำให้ตัวของวิงแลมส์ได้รับทรัพย์สูงมากถึง 7.7 ล้านเหรียญ แถมถ้าเทียบกับภาคก่อนหน้านี้ทั้ง 3 ภาค ซึ่งตัวเขาต้องปรากฏตัวแบบเต็มเรื่อง มันกลับสูงกว่าค่อนข้างมาก เพราะใน 3 ภาคแรก เขาได้ค่าตัวภาคละ 3 ล้านเหรียญเท่านั้น หากจะพูดถึงสงครามอวกาศที่กินเวลามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เราเป็นตัวกระเปียกแล้วแล้วก็ ภาพยนตร์อย่าง Star Wars จะต้องเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน และหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนจะต้องจดจำนั่นก็คือ ตัวละครอย่างลุค สกายวอล์กเกอร์ที่นำแสดงโดยมาร์ค ฮามิลซึ่งเขาคนนี้เป็นอีกหนึ่งเปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์ของเรื่อง แม้ว่าจะเป็นภาคใหม่อย่าง The Force Awakens แล้วก็ตาม ใครหลายๆคนก็ต่างอยากจะเห็นการปรากฏตัวของเขาอยู่แล้ว แต่กว่าที่ตัวของเขาจะโผล่ออกมาให้เราเห็นก็ปาไปตอนจบเรื่องซะแล้ว โดยฉากนั้นจะเป็นเพียงแค่เขาปรากฏตัวออกมารับดาบ lightsaber จากเลเท่านั้น ซึ่งถ้านับเวลารวมที่ตัวของมาร์ค ฮามิลปรากฏตัวในเรื่องแล้ว มันแทบจะไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำ แถมเขายังไม่ต้องมีบทพูดอะไรท่องจำอีกเลย ทว่าถึงแบบนั้นก็ได้มีแฟนๆ คาดเดาว่าการปรากฏตัวของเขาครั้งนี้ จะได้รับเงินมากถึง 7 หลัก แถมมันน่าจะเยอะกว่านักแสดงหลักของเรื่องอย่างเดซี่ ริดลีย์และจอห์น โบเยกาเสียด้วยซ้ำ X-Men ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนังแฟรนไชส์ฮีโร่ที่หลายๆคนน่าจะได้ดูกันมาตั้งแต่เด็กๆเช่นกัน ซึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นบรรดาเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถต่างๆออกมาสู้กัน แต่ถ้าจะถามว่ามนุษย์กลายพันธุ์คนไหนได้รับความนิยมมากที่สุด เราเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะตอบกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า Wolverine และเพราะความนิยมเหล่านี้เองทำให้ทางแฟรนไชส์มีความรู้สึกไม่อยากจะทิ้งตัวละครนี้ไป แม้ว่าจะเป็นภาคที่เล่าย้อนอดีตไปถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสงครามระหว่างมนุษย์และมนุษย์กลายพันธุ์ก็ตาม และนั่นเองจึงทำให้ในภาค X-Men First Class พวกเขาก็ได้ดึงเอาฮิวจ์ แจ็คแมนผู้รับบทวูล์ฟเวอรีนมาปรากฏตัวให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้ง โดยการปรากฏตัวของเขานั้นก็สั้นมากๆ เพราะมันเป็นเพียงแค่ฉากที่เขากำลังนั่งอยู่ในร้านบาร์เหล้าก่อนจะหันมาด่าตัวของชาลส์ เซเวียร์กับแมกนีโตว่าไปตายซะ และจากการแสดงดังกล่าวนั้น ตัวของทางค่ายผู้ผลิตอย่าง Fox ก็ตัดสินใจจ่ายเงินให้กับฮิวจ์ แจ็คแมนด้วยการบริจาคเงินจำนวนหนึ่งให้กับโรงเรียนของลูกสาวเขาทำให้ฮิวถึงเอ่ยปากว่า เขาน่าจะเป็นดาราคนเดียว ที่ได้รับค่าตัวเป็นการบริจาคการกุศล และได้รับการยกเว้นภาษีและกับการด่าคนในหนังเลยทีเดียว ยังคงวนเวียนกับหนังฮีโร่อยู่เช่นเดิม แต่ครั้งนี้ฮีโร่ที่เราจะนำมาเสนอจะเป็นฮีโร่ที่กวนประสาทได้ใจแบบสุดๆ อย่างเรื่อง Deadpool และการเอาดารารับเชิญมาย่ำยีเล่นก็เกิดขึ้นในภาค 2 นี้เอง โดยเนื้อหาของ Deadpool 2 นั้น จะเป็นการที่ตัวของเจ้าฮีโร่ชุดแดงจอมกวนคนนี้ จะไปรวบรวมเหล่าบรรดาเหล่าพรรคพวกเพื่อไปต่อสู้กับเคเบิลจนกระทั่งเขาได้พบมนุษย์กลายพันธุ์คนหนึ่งที่มีชื่อว่า Vanisher โดยเขาคนนี้มีความสามารถในการล่องหน และนั่นเองก็ทำให้เราไม่รู้เลยว่าหน้าตาและลักษณะของเขาเป็นอย่างไร จนกระทั่งมาถึงฉากกระโดดร่ม ในระหว่างการล่อนลงของตัว Vanisher นั้น ก็ได้ไปโดนสายไฟแรงสูงช็อตตายเข้า และระหว่างที่ไฟช็อตนั่นเองทำให้เราได้รู้เลยว่า ผู้ที่มารับบทนี้ก็คือแบรด พิตต์ ซึ่งเอาจริงๆ ฉากการที่ได้เห็นหน้าแบรด พิตต์นั้นมันเกิดขึ้นเร็วเอามากๆ ชนิดที่ว่าถ้าไม่สังเกตกันดีๆ แทบไม่เห็นเลยทีเดียว และเพราะความรวดเร็วขนาดนี้แหละ ที่ทำให้ตัวของแบรด พิตต์ใช้เวลาในการถ่ายทำเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น แถมค่าตัวที่ได้ก็ได้เพียงเงิน 1,000 เหรียญเท่านั้น หรือบางแหล่งก็บอกว่าค่าตอบแทนของเขาเป็นเพียงกาแฟแก้วเดียวเท่านั้น เรียกว่าต่อไปจะให้เป็นฉากเล็กน้อยแค่ไหน แต่การปรากฏตัวของเหล่าบรรดาคนดังเหล่านี้ ก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอๆ ดังนั้นแล้วเราเองก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คลิปของเราเป็นที่ถูกพูดถึงกันบ้างเช่นกัน ส่วนสำหรับใครที่อยากจะให้เราพูดถึงเรื่องอะไรอีก คุณก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับครั้งนี้เราต้องลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ